สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Night Crows นะครับผมอยู่กับอาชีพ sniper class 2นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่า sniper class 2ฟาร์มได้เท่าไหร่นะครับ
ร้านเจ้น้ำการค้า รับเติมเกม NightCrows ราคาถูก เติมถูกเติมไว ปลอดภัยแน่นอน ใช้ ID-PASS เติม ไม่ต้องเข้าเกม เช็คราคาได้ที่หน้าเว็บเลยจ้า
ก็คือ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะลอง ทดสอบฟาร์มโมริออนให้ดูนะครับว่าเราจะได้ทองเท่าไหร่ใน ดันเวล30นะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูนะครับเพราะว่า เวล40 50เนี่ยมันก็จะได้ตัวถุงแร่ใช่ไหมแต่ว่าเราฆ่ามอนช้านะครับ เวล30เนี่ย ได้ทองข้างเยอะนะจริงๆจะมาให้ดูว่ามันคุ้มแค่ไหนนะครับแล้วก็ผมทำการ boost ทองด้วยการทำฝากสมุดไปแล้วนะครับ ฝากสมุดอันนี้นะครับทองบวก 10% แล้วก็ มีปั๊บสิทธิพิเศษทองอีก 20% นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า เราจะ ฟาร์มได้เท่าไหร่นะครับ ตอนแรกก็ วิ่งก่อน ย้ายแนว2เลยนะครับย้ายแนว2แล้วก็ วิ่งครับวิ่งยาวๆนะวิ่งไป ไกลๆหน่อย มันได้เงินเยอะมากนะไอ้ ดันเวล30ครับแล้วช่วงนี้มันมีกิจกรรมเพิ่มทองเลยนะเดี๋ยวมาดูนะครับมอนจุกๆนะโอเคครับเดี๋ยว ผมจะล็อกจอไว้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตอน30นาทีนะ โอเคครับผมตอนนี้ก็ครบ30นาทีแล้วนะครับเรามาดูกันนะครับเงินตอนนี้ได้อยู่ที่ 360,000 นะครับโมริออน1เม็ดแบบผูกมัดนะครับ ตัวโมริออนเนี่ยเราช่างมันครับวันนี้เราจะมาดูเรื่องทองเนาะ ทองที่ได้มา 360,000 ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเอามาตอนนี้มัน32นาที มันไปจะ 400,000 แล้วนะครับ ก็คือถ้าคิดครึ่งชั่วโมงนะครับถ้าคิดครึ่งชั่วโมงนะครับทองที่เพิ่มมาเนี่ยนะครับทั้งหมด 30% นะครับของ 360,000 ใช่ไหมเพราะว่าเรามี buff ตรงนี้นะครับ 20% เนาะแล้วก็ เท่ากับว่าทองเนี่ยที่ได้มาในครึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับประมาณ 80,000 นะครับที่ผมลองกดคำนวณดูนะถ้าเกิด คิดผิดยังไงก็ คอมเมนต์กันมาได้นะคิดว่าไม่น่าจะผิดนะสมมุติว่า ถ้าเกิดปกติเราได้ 280,000 ใช่ไหมครับคูณ130หาร100มันจะได้ 364,000 มันจะประมาณนี้นะครับก็แสดงว่าทองเนี่ยขึ้นมา 80,000 ภายในครึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับ ทีนี้นะครับถ้าเกิดเรา กดเรามีบัฟ2อันใช่ไหม เรามีบัฟบัต EXP ด้วยซึ่งอันเนี้ยมันจะได้เข็มชาร์จนะครับวันละ1อันใช่ไหม ตัวนี้นะครับก็คือวันหนึ่งเราลงได้ชั่วโมงครึ่งใช่ไหมครับ ชั่วโมงครึ่งเนี่ยก็ 80,000 คูณ 3 เข้าไป อัพทองที่เพิ่มมาจะเป็นวันละ 240,000 เฉพาะในดันโมริออนนะครับ แล้วเราเกิดคูณ 30 วันไปนะครับ ก็จะเป็น 7 ล้านนะครับ ต่อเดือนนะครับ นี่เฉพาะในดันโมริออนเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเราคิดไปว่า ทองที่ขึ้นมานะครับไอ้7ล้านเนี่ยนะครับ มีข้างนอกด้วยนะ ผมว่าเกิน 10 ล้านแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้เพื่อนเพื่อนไปตัดสินใจกันนะ ผมว่าคุ้มค่าแก่การทำหรือไม่นะครับ อันนี้นะครับ 1 เดือนนะครับ เติมร้านเจน้ำน่าจะ 600 กว่าบาทนะครับ ลองทักไปถามที่ร้านดูนะครับ ราคามันจะปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับอ่ะแล้วก็ ตรงนี้นะครับอยู่ได้2 เดือนนะครับ ตอนนี้เหลือ 59 วันแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆขาดทองนะ อันนี้ผมว่ามันเป็นอะไรที่ ค่อนข้างคุ้มมากๆนะครับ ในการที่ จะลงมาฟาร์มหาทองอะไรเงี้ยนะครับงั้นเดี๋ยวผมจะลองไปลงชั้น 40 ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ว่า ชั้น 40 เนี่ย มันจะได้ทองเท่าไหร่นะครับ นะแต่ว่าส่วนตัวผมว่าชั้น 30 น่าจะได้เยอะกว่านะครับ เดี๋ยวเราตีสัก ครึ่งชั่วโมงเหมือนกันเนาะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าได้ทองเท่าไหร่นะครับแต่อันนี้มันจะได้ลุ้นแร่ทองคำด้วยนะ โอเคอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวผมล็อกหน้าจอไว้นะครับ ดูตรงนี้ 30 นาทีนะครับ โอเค 30 นาทีมาเจอกัน โอเคครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ 30 นาทีของดัน 40 นะครับ จะเห็นได้ว่าได้เงินแค่ 200,000 นะครับ เงินเนี่ยน้อยกว่ากับเท่าตัวแล้วรอบนี้ดันไม่ drop อะไรด้วยนะครับ ก็ เห็นได้ชัดนะครับผมว่าลงดัน 30 เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเน้นหาทองเนี่ยดัน 30 ดีกว่าเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดถึงดันสูงกว่านี้เลยนะครับ มอนมันจะฆ่าช้า พอฆ่าช้าจะ drop เงินยากนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับใครที่จะหาทองก็ไปลุยกันที่ดัน 30 นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็หวังว่าข้อมูลนี้นะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับ ที่ต้องการหาทองแล้วก็ ต้องการตัดสินใจนะครับว่า buff สิทธิพิเศษตรงนี้นะครับ คุ้มไหมนะครับ แล้วก็ไอ้ buff กิจกรรมรวบรวม 2 เดือนเนี่ยคุ้มไหมนะ อันนี้ผมว่าทำไม่ค่อยยากนะ บวก1บวก2เนี่ยนะครับบวก1เนี่ย ติดค่อนข้างง่ายนะครับบวก2ก็มันลุ้นอีกทีหนึ่งอะนะครับ ติดไม่ยากเท่าไหร่ บางที บางเซตผมก็ตีรอบเดียวติดเลย บางเซตผมก็ตีหลายอันหน่อยนะครับ แล้วแต่ดวงนะ โอเค วันนี้ไปก่อนนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้ากับเกม Night Crows นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ตอนนี้นะครับ channel ผมมีกิจกรรมอยู่นะผมแจก gift code นะครับผมสำหรับคนที่ส่ง seed มาให้นะครับ ผมก็จะส่ง gift code กลับไปนะ ผมจะส่ง seed มาเท่าไหร่ก็ได้นะ ผมจะส่ง seed กลับไปนะ เอ้ยจะส่ง โค้ด item กลับไปนะครับ ทางจดหมายของตรงเว็บ Night Crows นะครับใน เว็บนะครับ donate มาแล้วก็เดี๋ยวจะส่ง item code กลับไปนะครับ มีอยู่เหลือตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ 50กว่าโค้ดนะครับเพราะว่า ผมแจกไปบ้างแล้วนะผมสำหรับคนที่ donate มาก่อนหน้านี้นะครับวันนี้ไปก่อนนะครับ จริงๆแล้วเจอกันนะครับทุกคน สวัสดีครับ เอ้ย drop ทองเห็นเลยวะ Drop ทองเห็นเลยปะ ก็ยังดีนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะกลับ ไป30นะ อยากได้ทองคำมากกว่านะครับ คือ drop อันนั้นมาก็เอาไปขายเป็นเพชรอะมันไม่ได้ทองหรอกนะครับตอนนี้จะเร่งหาทองนะเพราะว่า ทองมันเอาไว้ทำตัวละครได้ด้วยนะทำให้เก่งขึ้นด้วยได้นอกจากเพชรนะคือคาพวกเนี้ยนะครับแล้วก็ ซื้อใบบวกแมสสมุดอัด status ต่างๆนะครับวันนี้ไปก่อนของจริงแหละนะครับสวัสดีครับ